สวัสดีครับ พวกผม636วันนี้ผมจะพาเที่ยวดอยปุย ตอนนี้พวกผมอยู่ที่วังบัวบาน ผมแสงนะครับ
ผมปื้มครับ ผมโฟกครับ ผมอูครับ ครับ
เรามาดูว่าการท่องเที่ยวเราจะสนุกแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้เราเจอประสบปัญหาครับ รถยางรั่ว เราทำไงต่อดีวะเพื่อน
โคตรสวยเลย
เฮ้ย เราทำไงต่อดีวะเพื่อน โอ้โห ยางแบนเลยครับนี่
ยางหัว
ยางรั่วว่ะครับทุกคน เราจะถึงกันไหมเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เรามาถึงยังน้ำตกอะไรไม่รู้สักอย่างเลยครับ ตอนนี้กำลังถึงประมาณ 60% แต่ยังไม่ถึงเต็มที่ รถก็มายางรั่วกลางคันก่อน กลางคันเออพูดผิด
นี่ฮะต้องไปตีชิงอ่ะ
แต่ก็
ตำรวจเอารถฮะ
มาชมวิวก็ได้
เราไปเปลี่ยนยางอ่ะพี่
น้ำตกเล็กๆน้อยๆ
เฮ้ยจำได้บนนี้มีที่
บนนี้โคตรเย็นเลยครับทุกคน
นี่
น้ำไม่น่าเล่นแล้วนะ
น้ำน่าเล่นนะเนี่ย
ลงไปกับอันตรายไง ตรงนี้อยู่ได้แล้วเนี่ย
เราจะแก้ปัญหายังไงต่อดีวะ
ใส่เลยอะ
ไป ตอนนี้รถเราก็ทำการปะยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ไป เราไปลุยกันต่อเลยครับ พร้อมลุยยังปื้ม พร้อมลุยยังครับเนี่ย
แล้วครับ
พร้อมยังครับ
ครับ
เฮ้ย
เมื่อสายฝนหล่นลงจากฟ้า ฉันเฝ้ามอง นอกหน้าต่างนั้นยังคงเห็น เธอเต้นรำเปียกปอน หมู่ใบไม้โบกมือทักทาย สายลมเพื่อนเก่า ดังคืนวันที่เคยล่วงผ่านหวนกลับคืน
เมื่อยามร้อนเดือนเมษาอ่อนล้าโรยแรง ดวงอาทิตย์ยังส่องแสงลอดไปในความทรงจำ หมู่ใบไม้ร่ งโรยปลิวไปตามสายลม นกตัว
อ้าวตอนนี้เราก็ถึง
จุดชมวิว
ยอด จุด
ดอยปุย
ใช่ครับชมวิวดอยปุย วิวสวยมากครับ
วิวสวยมากไหม
เออ
อืม
นะครับดูนะครับ
เขาจะให้อู้อย่างอ่ะ
ดูหมู่บ้านดอยปุยมาหมู่บ้านดอยปุย
มาเรา อันนี้คือหมู่บ้านดอย
เป็นหมู่บ้านที่มีความสุขมากเหลือเกินดูดิครับบ้านใกล้กันหมดเลย
หญ้านี่เขียวชอุ่มเลยนะครับเนี่ย
บรรยากาศร่มเย็น
เวลาจะอู้แบบทั่วไปอ่ะแบบ
นู่นนู่นนู่น
เป็นธรรมชาติเหมือนที่เขาอู้กันอ่ะ
ดอยอินทนนท์นู่น นู่นครับดอยอินทนนท์เห็นเปล่า เห็นเปล่าดอยอินทนนท์เนี่ยถ้าคุณสายตาดีคุณก็จะเห็นนะถ้าคุณสายตาไม่ดีก็ไม่เห็นนะ
เออ ลุงเฉ
อ๋อนู่นเหรอนู่น ดูควันดูควัน อันนั้นเขาสูบบุหรี่กันนั่นน่ะ
เออ
นั่นน่ะเขาสูบบุหรี่กันนั่นน่ะ ควันมันเลยขึ้นสูงขนาดนั้นน่ะ
แต่อู้อยากอู้อย่างอู้เลยครับแบบถ่ายคลิปเหมือนแบบใช้ชีวิตประจำวันอะ ชิลไง
เขาก็จะด่ากันแล้วชีวิตประจำวันอะ
ชิลไงครับ เย็นเหรอเพิ่มเย็นเหรอ
เย็นมากครับ
เออ
ต้องมาต้องมา
ต้องมา
อันนี้ ไอติมอร่อยไหมครับรีวิวไอติมหน่อยครับอันนี้ไม้กี่บาทครับ
เย้ รีวิว ไอติมเลยครับเนี่ยรีวิวเลย
รีวิวหนะครับรีวิวหนะครับ
ขอแบบคำยั่วใจสาวเนี่ย
เออโอ้โห
ไอติมรสกล้วยได้เปล่า
เอ้าเฮ้ยใครทิ้งทำไมอ่ะ
ขับคอหักแล้ว
อ๋อ
ไอติมรสกล้วย พวกมึงลองโดดโชว์ดิพวก
อย่าห้ามกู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 
เออไปเลยไปเลย ไปเลย
มันไปเรื่อยได้
ไม่คิดจะคุยอะไรเลยเหรอครับ
ขับรถเป็นไงบ้างครับ
นี่ครับ
ขอสอบถามนะครับขับรถเป็นไงบ้างครับ
นี่ครับ
เหนื่อยไหมครับ
สนุกดีครับหนาว
ยังไงครับ ยังไงครับโต้รุ่งครับโต้รุ่งเป็นไง
ยังไม่ได้นอนเลยนะดูขอบ
ชิล
ยังไม่ได้นอน
ตาผม ดูขอบตาผมดิดำหมดเลยขอบตาขอบตา
ครับ ต้องไปไหนต้องใส่แมสนะครับไปไหนต้องใส่แมส
นินจา
งานไงว่าแล้ว
นี่นะครับผมจะมารีวิวเคสโทรศัพท์ ไปซื้อหน้ามอได้นะ
นี่
ดูตูดมันดิ
ตัวชินจัง
หนุ่ม เอาละ150นะครับไปซื้อกันได้นะครับ
นุ่มนวลชวนก่อคดี
ถ้าอยากได้ก็ลวกขึ้นไปซื้อแล้วก็ลวกขึ้นบนนี้นะครับสนุกมากถามหน่อยอ๋อนี่คือความรู้เลยกระเป๋านี้ซื้อมาจากไหนครับ
อ๋อแม่ครับแม่ย่าครับ
รีวิว
อ๋อแม่ทำแล้วทำไมถึง
โอเคไหม
เราจะพูดแบบไม่เก่งนะโอ้ยสายเมืองเนาะอันนี้
แค่อู้อย่างอู้ไปเลยเต็มที่
คืออันนี้แม่ตัวเนี้ย
แม่ครับ
เอาอย่างเนี้ย
เอาผ้า
ผ้าอย่าง
คุณ
เฮ้ยเราต้องพูดแบบสุภาพนะ
แสงส่งงานในไลน์เลยลูก
ได้อะ
คุณนุ้น
อะไรนะคุณหนุน
อะไรนะ แล้วทำไมเขาถึงทำเป็นแบบนี้ครับผมอยากรู้
อ๋อ สุภาพครับ
ชนเผ่า อันนี้ชนเผ่า
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปข้างบนต่อ แต่ตอนนี้ขอพักก่อน เดี๋ยวไปดูเลยครับว่า เฮ้ยปื้มที่เรากำลังจะไปนี่คือ แถวไหนวะ เดี๋ยวเราจะไปช้างเคี่ยนต่อ
เจอกันที่ขุนช้างเคี่ยนครับผม
ขุนช้างเคี่ยนพูดผิด
เอ้าเชี่ยวกูปิดกล้องไอ้สัตว์
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเจอกัน ขุนช้างเคี่ยน หมู่บ้านม้งหมู่บ้านชนเผ่า
ชนเผ่าบลักเกิกสุกู
ไปกันเลย
เรามาเจอกันตรงนี้นะครับ นี่เดินเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติยอดดอยปุย ดู มีอะไรบ้าง
เสียดายอะเส้นทางผมปิดอะ ขอห้ามเข้าดูดิ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
อดเที่ยวเลยครับ
ตอนนี้พวกเราอยู่ตอนนี้พวกผมตรงนี้อยู่ ดูนะครับมานะครับมาดูใกล้ๆ
ได้คุย
ถอดแมสดีกว่า
จะได้เสียงดีอ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปตรงนี้ไปเที่ยวนี้
มันไปได้แบบว่าอันนี้มันปิดอะ
ไม่รู้อ่ะ ดูอากาศ คนที่มาจะมาเข้านี่นะดูด้วยนะครับดูด้วย
นี่ปิดประกาศการท่องเที่ยวอุทยาน
แล้วก็นู่น ห้ามรถวิบาก ดูครับดูไว้ ได้แล้ว มาเสียเที่ยวจริงๆครับ
เสียเที่ยวเลยอ่ะ แล้วเรา
ครับ
จะไปไหนต่อ
อูมีอะไรจะพูดให้ ขอฟังบ้าง
แบบพูดอะไรได้ วันนี้น้ำมันรถผมจะหมดแล้วครับรถผมขึ้นไม่ไหว
เป็นตาเครียดแท้เนาะ
เครียด ถังน้ำมันก็ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวไปเอาตรงหน้าดีกว่าเนาะ
ไปกันไปครับ
เดี๋ยว ไปไหม เราจะไปเที่ยววันไหนต่อเอ่ย
มาเว้ย
ทางไปโคตรยาก
ลำบากลำบนลำบากลำบน ตั้งกล้องถ่ายตอนตั้งไปอ่ะ
คงต้องวิบากครับ
มาเว้ยอ่ะ
เจอเจ้าหมาด้วย
ห้วยเนี่ย
จริงครับ โอ้โห วิบากของจริง กำได้ไหม วิบากของจริงครับ โอ้ย คุณต้องให้10 คะแนนแล้วครับหนทางไปยากมาก จังหวะนี้ต้อง10 คะแนนต้องมาแล้วครับ โอ้โห คน ทางไปโคตรยากนะครับ ถ่ายวิวตรงข้าง เริ่มสู่ ภาวะทางปกติแล้วตอนนี้ โอ้เย็นจริงครับเย็น ขนม
หาอะไรอยู่เนี่ย ปลาอะไรปลาอะไร
หาปลาเหรอน้อง
ปลาไหลเหรอ
มีเหรอ
มีปลาไหลไหม
มีไหมมี
นี่ มองกล้องมองกล้องมองกล้องถ่ายรูปอยู่
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มกันหน่อย เนี่ยโชว์สองนิ้วนี่
แชะแล้วแชะแล้ว
โอ้โหยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่ bye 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 กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อย bye bye หน่อย bye bye ไป ตอนนี้เราอยู่ร้าน coffee
สุขใจในป่า
สุขใจในป่า กันนึง ต้องล้างมือก่อนล้างมือก่อน เจียวเจียว มันมีอะไรบ้างวะ มีก็กาแฟอ่ะ
ล้างก้นจะเข้ามาละ
สั่งอย่างกินเฮียเพิ่ม
ล้างก้นอะไรล้างมือ
สั่งอย่างกินเฮีย
มอคค่าครับ
ยังไม่ได้สั่งยังไม่ได้อย่างเลย
เดี๋ยวเขียนเอา
เอาเป็นนี่กันนะ
อาจจะเขียนคนมันน่าไปเชีย เฮ้ยเข้าใจจ้องตีเข้าใจจ้องตีเข้าใจจ้องตีเชื่อฮะ
นั่งไหน
นี่เขาเข้าใจจ้องตีเชื่อฮะ
งมพมลอะไรสัตว์
นี่ตะโมนลงมาเร็ว
เชิญหน้าไป นี่ตอนนี้ น้ำที่เราสั่งก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยละ สั่งอย่างตะ สั่งอย่าง ลาเต้เย็นนี่ครับ
ลาเต้เย็นครับ
เพิ่มนะกินยัง
ลาเต้ร้อนครับ
เย้ไหนโชว์หน่อยดิสวยไหม
นะ
ว้าวเย้รูปหัวใจด้วย ลองชิมลองชิม ลองจิ้มพอว่าลำก่อน ใครสั่งมาม่า
เยอะมาก
โอ้ย
ที่สองอันเลยอ่ะ
อร่อยอะผมว่า คุ้มแบบ ได้มาแบบ ชมวิวไม่ใช่ชมเฮ้ย ได้มาแบบชมวิว บรรยากาศแบบนี้
เฮียหมอก็เล่นน่ะ
แก้ว40ครับแก้ว40
เอาหนึ่งไฟหนึ่ง
แบบ สัมผัสบรรยากาศแบบฟิน
ไอ้วะลงพุ่นกับแสง
จะได้เห็นวิว ชิวชิวชิวเกินอะ วิวครับวิวโคตรสวย อันนี้กล้องหน้านะ มันอาจจะเห็นไม่ค่อยสวย กาแฟสดๆจากต้นอะคิดดู น้องๆ น้องๆคิดดู หลังจากที่เราได้กินเสร็จ เป็นไงปื้ม เป็นไงเรามา
อร่อยมากครับ
โคตรขม
สุดยอด
ไอ้เหี้ย ไปต่อไปเราจะต้อง เดินทางกลับ ถ้าอยากไปแวะดอยสุเทพสักหน่อย เจอกัน ที่ถึงกลับล่ะ
ครับอะไร
ชิว
มีแต่คนง่วงนอนแล้ว พาไปเป็นคนง่วงนอน
ตื่น6 โมงง่วงนอนกับว่าไอ้เหี้ย
รับกี่โมง
เที่ยงคืนป่ายตี 1
โอ้ยไม่ได้เรียบอยู่
ชิวอะ
ถ้ารับตี 1ตื่นตี 5ครับ
เออ หมู
ไอ้พวกมันก็หลอกกันแล้วเนี่ย
ดูได้ดิ เย้ โคตรเหลือง หลังจากกินกาแฟไปเขาได้จึง
เชี่ยโคตรอะไรเลยมองโคตรฟ้าคมฟอม
โคตรขมไหมเนาะ
เห่าหน้าเห่าเลยเหี้ย
ก็ กาแฟแท้เรามันเลยขมอ่ะจะไม่ต้องกินให้หมดแล้วเนาะ
ใกล้เพื่อนเขาจะน้ำตาลอาหารกำนึง
ที่ใจอาจจะหันกึ่งราคาเหี้ย หายว่าหายใจเขา20 บาท
ที่หัวใจ
แล้วก็เอาเครื่องแก้วคืน
เขาเพิ่งเป็นหัวใจของห้ามมีเหี้ยที่เป็นวงกลมเหี้ย
เอ้า
ชิมผ่านแล้วที่ให้ดังทำหัวใจคนเดียวละ
เอาฮะตอนแรกฮะนึกว่าเขาพาเป็นหัวใจแล้วคิงไปตีกันเป็นวงกลม
อันนั้นนะ แบบนี้เนี่ยไอ้เหี้ยหาหนังทำคนเดียวน่ะ ผมเรีย
แบท
หนาว
หนาว
หนาวแต๊
หนาวตอนนี้อากาศเริ่มเย็นละลมมา เฮ้ยไอ้เฮ้ยกูเป็นคนหล่อวะไอ้เหี้ย ครูครับขอ10 คะแนนนะครับ ภาษาธรรม เนี่ยทางมาก็ลำบาก
เกือบตายเราลงแดง
ลำบากแค่ไหนเนี่ย10 คะแนนต้องมาแล้วครับครูครับในวันนี้บ่นให้ครูฟัง
อยากออกเดินทาง ออกไป ไปกับใครสักคนหนึ่ง มีสมุดบันทึกเป็นกล้องฟิล์มเก่าๆ กับฟิล์มบูดบูดที่เก็บไว้ ในเป้ใบเดิม ที่เรา เคย ออกเดินทาง ให้สายลม หมอกสีขาว โอบกอดฉันและเธอในยามเช้า กลางคืนก็เริ่มหนาว พอให้เรา ส องคนได้กอดกัน พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวในแต่ละวัน ที่ฉันและเธอได้ผ่านเจอ คงเป็นการผ่อนคลาย ให้หายเหนื่อยล้า จากปัญหาที่วุ่นวาย